ช่อง Onjin_Jeen เรื่อง ต้องตายอีกกี่ชาติ ก็เป็นศิษย์ข้าคนเดิม บทที่ สามสิบห้า ผู้ค้ามนุษย์ จู้เหยาตาย ทว่าเธอไม่มีเวลาตระหนักถึงข้อเท็จจริงที่ว่าตัวเองเสียชีวิตเนื่องจาก นรกสิทธิ์ ทำไมบนซากศพเธอจึงปรากฏข้อความสี่คำ ตายอย่างรุนแรง ทำไมบาดแผลปางตายบนหน้าอกเธอจึงถูกปกคลุมด้วยกระเบื้องโมเสก นี่เป็นการเล่นตลกของผู้สร้างใช่ไหม แสดงตัวตนออกมา ฉันรับประกันว่าจะไม่อัดนายจนตาย แล้วไอ้หน้าต่างสนทนาที่จู่ๆก็โผล่ตรงหน้าเธอมันคืออะไร รูปร่างหน้าตามันเหมือนหน้าต่างสนทนาในคอมพิวเตอร์ไม่ผิดเพี้ยน สิ่งนี้โผล่ขึ้นตรงหน้าเธออย่างกระทันหันด้วยข้อความ คุณได้เสียชีวิตอย่างรุนแรง คุณต้องการกลับไปยังจุดฟื้นคืนชีพหรือไม่ และใต้ข้อความมีสองปุ่มให้เลือก ต้องการ หรือต้องการ เกิดอะไรขึ้นกับโลกเทพยุทธ ทำไมถึงมองเห็นสิ่งจำพวกเกมประเภทนี้ แล้วปุ่มตัวเลือก ต้องการทั้งสองอันมันบ้าอะไรกัน มันมีประโยชน์อะไรกับตัวเลือกเช่นนี้ จู้เหยาผู้อยู่ในสถานะวิญญาณคำรามออกมา ทว่าคนซึ่งอยู่ณที่เกิดเหตุ คล้ายไม่รับรู้ถึงการมีตัวตนของเธอ รวมทั้งมองไม่เห็นข้อความบนซากศพอีกด้วย ปีศาจจิ้งจอกได้ถูกสังหาร ขณะหวังซีจือกำลังกอดร่างเธอ แล้วถ่ายเทพลังปราณเข้าไปในบาดแผลอย่างรวดเร็ว ราวกับพยายามรักษาอาการบาดเจ็บของเธอ แต่น่าเสียดาย เนื่องจากเธอเสียชีวิตแล้ว มีประโยชน์อันใดที่รักษาเยียวยา พลังปราณที่เขาถ่ายเท มิอาจซึมเข้าบาดแผล แต่กลับกระจายสู่อากาศ ทันควันเป็นไปไม่ได้ พี่สาวจูเหยา ท่านต้องไม่เป็นอะไร หวังซีจือถ่ายเทพลังปราณไม่หยุด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพลางพึมพำกับตนเอง เขาไม่มีทีท่าจะหยุดแม้แต่น้อย ราวกับว่านอกจากการกระทำเช่นนี้ เขาก็มิอาจคิดอย่างอื่นได้อีก ทว่าร่างในอ้อมแขนกลับเย็นลงทุกขณะ จนกระทั่งเขาไม่เหลือพลังปราณให้ถ่ายเทได้อีก หวังซีจือจึงเริ่มสูญเสียการควบคุมตัวเอง พี่สาวจูเหยา ท่านสัญญาว่าจะคุ้มครองข้าตลอดไป ท่านสัญญาแล้วท่านทำอย่างนี้ได้เช่นไร นี่เป็นครั้งแรกที่จู้เหยาเห็นหวังซีจือร้องไห้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กทะลึ่งไร้ยางอาย หรือเจ้าตัวป่วนเอาแต่ใจในอดีต หรือแม้กระทั่งหนุ่มน้อยขี้อาย และแน่วแน่ในปัจจุบัน ไม่เคยเลยสักครั้งที่เขาจะเสียน้ำตาต่อหน้าเธอ ทว่าเวลานี้เขากลับร้องไห้ประหนึ่งเด็กตัวน้อย จู้เหยาเดินเข้าใกล้หวังซีจือ พลางคิดลูบหัวเขา ทว่าหน้าต่างสนทนาที่ถูกเธอเมิน กลับสั่นไหวอย่างรุนแรง คล้ายระบบเข้าสู่วงจรซ้ำซากไม่สิ้นสุด หน้าต่างสนทนาโผล่ขึ้นมาซ้ำและซ้ำเล่า ครู่ต่อมาบริเวณรอบตัวเธอถูกปกคลุมด้วยชั้นหน้าต่างสนทนาอย่างเบ็ดเสร็จ นี่ถึงนายพยายามแสดงการคงอยู่ของตนเอง แต่วิธีนี้มันไม่ถูกต้อง และระบบบกพร่องพวกนี้มันคืออะไร จู้เหยาปัดมือไปด้านหน้า โดยอัตโนมัติ เพื่อผลักดันหน้าต่างสนทนาออก ทว่าเธอได้ยินเสียงติ้งหนึ่งในปุ่ม ตกลง บนหน้าต่างสนทนาถูกกดลง จู้เหยารู้สึกสถานในสวง ไม่ช้าก่อนฉันไม่ได้เลือกอะไร มันเป็นการปฏิบัติงานผิดพลาด พอมีเวลาเพิกถอนคำสั่งหรือไม่ เห็นชัดว่าสายเกินไป เนื่องจากภาพทุกอย่างตรงหน้าเธอล้วนมลายหาย อย่างฉับพลัน ไม่เพียงแต่หน้าต่างสนทนา กระทั่งหวังซีจือและอย่างอื่นที่เหลือก็หายไปทั้งหมด สภาพรอบตัวเธอมืดสนิท สิ่งเดียวที่หลงเหลือให้เห็นคือ แถบปฏิบัติงานที่กำลังวิ่งอย่างเลือนราง นรกสิทธิ์ทำไมถึงมีแถบสถานะกำลังโหลดข้อมูล จู้เหยารู้สึกว่านับแต่ตัวเธอข้ามมิติมาโลกแห่งนี้ ขอบเขตของความเป็นไปได้ที่เธอเคยประจักษ์รับรู้ กลับถูกฝ่าทะลวงอย่างต่อเนื่องโดยไม่สิ้นสุด เธอเหนื่อยใจยิ่ง แถบโหลดข้อมูลดำเนินการด้วยความรวดเร็ว ครู่ต่อมาเธอรู้สึกถึงลำแสงสีขาววูบผ่าน พลันกำแพงสีขาวกระจ่าง ปรากฏตรงหน้าอย่างกระทันหัน และเหนือกำแพงคือใบหน้าซึ่งแหงนมองท้องฟ้า ใบหน้านั้นดูอ่อนโยนเป็นอย่างยิ่ง เธอยื่นมือออกด้วยต้องการสัมผัสใบหน้านั้นอย่างใคร่รู้ ทว่ามือของเธอกลับสัมผัสถูกกำแพง และบุ๋มลงไปในนั้น ครู่ต่อมาน้ำจำนวนมากไหลเข้ามาในปากอย่างกระทันหัน เธอสำลักครู่หนึ่ง และต้องการถามว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามเสียงที่เปล่งออกมากลับกลายเป็นเสียงร้องไห้ สะอึกสะอื้นของเด็กทารก เอาละเอาละ อย่าร้องเด็กน้อย ไม่มีใครช่วยสิ่งนี้ไปจากเจ้า ทำไมจึงรีบร้อนนัก หญิงสาวค่อยๆเช็ดริมฝีปากให้เธอ พลางปลอบประโลมอย่างอ่อนโยน เพียงเท่านั้นจู้เหยาก็ตระหนักถึงสถานการณ์ของตัวเองในปัจจุบัน เธอกลายเป็นเด็กทารก แล้วกำแพงเนื้อที่เธอสัมผัสก่อนหน้าก็คือเต้านมของหญิงสาว และสิ่งที่เข้าไปในปากเธอ จู้เหยาพ่นมันออกมาโดยอัตโนมัติ ชั่วขณะนั้นเธอรู้สึกคล้ายตัวเองได้ลวนลามหญิงสาวผู้บริสุทธิ์แสนดี เกิดอะไรขึ้นกับจุดฟื้นคืนชีพที่เธอยืนยัน มิใช่ว่าจุดฟื้นคืนชีพของเธอคือหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นหรอกหรือ เวลานี้เห็นชัดว่าเธอได้มีชีวิตใหม่ จากการข้ามมิติมาอีกโลกหนึ่งด้วยร่างกายตัวเอง กลายเป็นสลับวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงระบบตั้งค่าเช่นนี้ไม่เป็นไรแน่หรือ อาทำไมเจ้าไม่ดื่มแล้วละ เมื่อหญิงสาวเห็นเธอหลบเลี่ยง จึงพยายามยัดอาวุธเต้านม เข้ามาในปากจู้เหยาอย่างไม่ลดละ ทว่ามีหรือที่จู้เหยาจะยอม ด้วยเหตุนี้เธอจึงหลบหลีกอย่างต่อเนื่อง จนหญิงสาวคิดว่าจู้เหยาอิ่มแล้ว จากนั้นจึงเริ่มสวมใส่เสื้อผ้าให้เธออย่างเรียบร้อย พอจัดการเสื้อผ้าของจู้เหยาอย่างเหมาะสม นางวางตัวเธอลงในเปลเด็ก ซึ่งอยู่ด้านข้าง จู้เหยาตรวจสอบสภาพแวดล้อมอย่างใคร่รู้ และตระหนักว่าเธอยังอยู่ในยุคโบราณ ภายในห้องมีกลิ่นอายความเป็นโบราณ ทว่ากลับหรูหราโออากว่าหมู่บ้านเล็กๆที่เธอเคยอยู่ ลำพังแค่เปลของเธอเพียงอย่างเดียวก็ดูวิจิตรสวยงามยิ่ง สาวใช้หญิงสาวที่คล้ายเป็นมารดาของเธอส่งเสียงเรียกโดยฉับพลัน บ่าวรับใช้สี่ถึงห้าคนเดินเข้ามาและโค้งคำนับนาง ดูเหมือนครอบครัวของเธอจะร่ำรวยมาก พาคุณหนูไปเดินเล่นในสวน อีกสักพักข้าจะตามไป หญิงสาวออกคำสั่ง จากนั้นเดินนำบ่าวรับใช้คนหนึ่งเข้าไปในห้อง คล้ายนางเข้าไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า จู้เหยาเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถในการปรับตัวสูง กับสถานการณ์ตรงหน้าซึ่งตัวเธอกลายเป็นเด็กทารก เป็นอะไรที่เธอมิอาจขัดขืน ด้วยเหตุนี้เธอจึงตัดสินใจทำตนเองให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมอย่างสงบนิ่ง แม้นเธอยังคิดถึงซือฟุและหวังซีจือบ้างเป็นครั้งคราว บางทีพวกเขาอาจไม่ได้อยู่บนโลกเดียวกันกับเธอ ชีวิตปัจจุบันของเธอค่อนข้างมีความสุขดี แถมเธอยังเป็นลูกสาวของครอบครัวผู้มีอันจะกิน ท่านพ่อท่านแม่ล้วนปฏิบัติกับเธอเสมือนสมบัติล้ำค่า แม้แต่หน้าที่การให้น้ำนมก็ยังกระทำด้วยตนเอง เธอวาดฝันว่ายามตัวเองโตขึ้นจะสามารถเดินเชิดหน้าอย่างสง่าผ่าเผย ตอนนั้นในโลกเทพยุทธซึ่งมีแต่การเข่นฆ่าทุกหนทุกแห่ง เธออาจถูกปีศาจหรือสัตว์ประหลาดหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ฆ่าตาย หากไม่ระมัดระวัง เมื่อนึกถึงจุดนี้การเป็นเด็กทารกทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายยิ่ง จู้เหยากลิ้งไปมาบนผืนหญ้าอย่างสบายยอกสบายใจ เธอกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ ช่วงเวลานี้เธอรู้สึกราวดอกไม้ส่งกลิ่นหอมหวาน ต้นหญ้าดูเขียวขจียิ่งกว่าเดิม แม้แต่ก้อนเมฆก็ขาวสะอาดกว่าที่เป็น และคนกำลังเหาะอยู่บนฟ้า นรกสิทำไมถึงได้มีคนเหาะอยู่บนฟ้า เกิดอะไรขึ้นกับการละทิ้งโลกเทพยุทธที่เธอยืนยัน ช้าก่อนร่างนั้นคล้ายกำลังพุ่งมาทางเธอ อึดใจต่อมาคนที่ยืนห่างจากเธอห้าก้าว คือผู้ที่สวมใส่ชุดสีขาวอันคุ้นตา แม้เขาจะหล่อเหลาทะลุโลก ทว่ากลับมีสีหน้าเย็นชาอยู่เป็นนิจ และไม่เคยแสดงอารมณ์ใดๆให้เห็นแม้เพียงหนึ่ง ซือฝูณเวลานั้นเธอมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะเอ่ย ทว่าเธอไม่รู้ว่าควรเริ่มต้นจากตรงไหน อวิเหยียนมองตรงเข้าไปในดวงตาของเธอ จู้เหยาก็มองตรงเข้าไปในดวงตาของอวิเหยียน ทั้งสองประสานสายตากัน ทว่าไม่มีใครกล่าวถ้อยคำใด ทันใดนั้นจู้เหยาพลันรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์อันใด ที่จะจ้องตากันเช่นนี้ แม้นเธอไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆซือฝูถึงปรากฏกายตรงหน้า แต่จากท่าทางของเขา เห็นชัดว่ายังมิอาจจดจำตัวเธอ เวลานี้เธอเป็นเพียงเด็กทารกอายุไม่ถึงหนึ่งขวบ เธอไม่อาจพูดโต้ตอบ ฉะนั้นจึงลืมไปได้เลยเรื่องอธิบายถึงสถานการณ์ของตัวเอง เจ้าถูกทอดทิ้งหรือ ในที่สุดอวิเหยียนก็เอ่ยปาก จู้เหยาชะงัก เอ เขาหมายถึงอะไร เจ้าเป็นเด็กกำพร้าหรือ อวิเหยียนถามต่อ จู้เหยาสีหน้าดำทะมึนอย่างสิ้นเชิง ท่านเคยเห็นเด็กกำพร้าอยู่ในสวนหลังบ้านของตัวเองด้วยหรือ ไม่ต้องกังวล ข้าจะเป็นครอบครัวให้เจ้าเอง อะไรนะมารดาเธอนั่งอยู่ไม่ไกลท่านรู้หรือไม่ ข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์อวีเหยียนไม่มีเจตนารอฟังคำตอบ แล้วเดินเข้าไปหา ในที่สุดจู้เหยาก็ตระหนักว่าเขากำลังทำอะไร เธอเริ่มใช้เท้าคู่เล็กของตนเองถีบไปข้างหน้าเพื่อคลานหนี แม่จ๋าตรงนี้มีคุณลุงแปลกหน้าอยู่ เขากำลังลักพาตัวลูกสาวท่าน ทว่าแขนขาอันกระจ้อยร่อยของเด็กทารกมีหรือจะคลานเร็วไปกว่าผู้บำเพ็ญเพียรซึ่งมีตบะหมื่นปี อึดใจต่อมาเธอถูกซือฟูอุ้มขึ้น จากนั้นเขาประกาศออกมาด้วยสีหน้าเอาจริงเอาจัง นับจากวันนี้ข้าคืออาจารย์ของเจ้า นี่อย่าตัดสินใจให้คนอื่นได้ไหม อย่างน้อยก็ถามความคิดเห็นจากแม่ฉันก่อน อืม ในเมื่อเจ้าก็ตกลง เช่นนั้นติดตามข้ากลับขุนเขาป่าหยก อะไรนะ ใครตอบตกลงฮะ ซือฟุท่านคิดว่ามันดีแล้ว หรือที่ลักพาตัวเด็กทารกยาววัยกลางวันแสกๆเช่นนี้ ทว่าน่าเสียดายที่อวีเหยียนมิอาจได้ยินเสียงกูร้องภายในใจเธอ เขาเรียกกระบี่บินออกมา พลันร่างของเขาวูบไหวแล้วหายไปจากท้องฟ้า โดยอุ้มร่างจู้เหยาผู้มีสภาพเด็กทารกติดมือไปด้วย จู้เหยาผู้ไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงขัดขืน เธอมิอาจฝืนทนได้อีก จึงยกขาอันเล็กกระจิตริดของตนเอง แล้วถีบใบหน้าน้ำแข็งของซือฝูซึ่งยังคงไม่แปรเปลี่ยนนับหมื่นปี ฉันไม่อยากบำเพ็ญเพียรเป็นเทพแม้แต่น้อย ได้ยินไหมมมม บทที่สามสิบหกเด็กถือว่าอาหารเปรียบประดุจดังสวรรค์ จู้เหยาหวนกลับสู่ขุนเขาป่าหยกอีกครา สถานที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง ห้องเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ซือฝูคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เธอรู้สึกอยากร้องไห้ เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้า เธออดใจไม่ไหวจนต้องถีบหน้าเขาอีกหน เจ้าเด็กเกเร อวิเหยียนค่อยๆจับขากระจ้อยร่อยของเธอลง แล้ววางร่างเด็กน้อยซึ่งยังมิอาจยืนได้อย่างมั่นคงลงบนเตียง ยามเห็นนางคลานหยุกหยิกไปมา และกำลังไต่ลงจากเตียง อวิเหยียนไม่มีทางเลือกนอกจากอุ้มตัวนาง และวางไว้บนเตียงเช่นเดิม ด้วยเหตุนี้กระบวนการอุ้มขึ้นเตียงจึงวนซ้ำไปมาหลายรอบ อวิเหยียนมองดูเจ้าก้อนแป้งตัวป่วนครู่หนึ่ง เขาไม่รู้ว่าควรทำเช่นไร เนื่องจากไม่เคยมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กมาก่อน ยิ่งเด็กทารกที่ไม่แม้แต่จะรู้วิธีการพูดยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึง ประสบการณ์เดียวในการเลี้ยงดูใครบางคนของเขาก็คือ ลูกศิษย์ปัญญานิ่มผู้ล่วงลับ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ อวิเหยียนสลดใจเล็กน้อย เขารอคอยมาหนึ่งหมื่นปี จนที่สุดก็รับศิษย์มาคนหนึ่ง เขาอบรมสั่งสอนนางอย่างพิถีพิถัน และดูแลอย่างระมัดระวัง ทว่านางกลับถูกปีศาจจิ้งจอกฆ่าตายยามออกไปฝึกฝนภาคปฏิบัติครั้งแรก ช่วงเวลาที่ศิษย์ของเขาได้รับบาดเจ็บ อวิเหยียนรับรู้ได้จากประสาทสัมผัส และรีบเร่งไปหาด้วยความเร็วสูงสุด ด้วยระดับบำเพ็ญเพียรของเขา ตราบเท่าที่วิญญาณของนางยังมิได้ออกจากบริเวณนั้น และกลับไปเกิดใหม่ เขาย่อมสามารถช่วยเหลือนางได้ ทว่าสิ่งแปลกประหลาดก็คือ ไม่ว่าเขาจะไร้คาถาสักเพียงใด ศิษย์ของเขาก็ไม่มีวี่แววจะฟื้นคืนชีพแม้แต่น้อย และสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของศิษย์ผู้สืบทอดที่เขาประทับไว้บนหน้าผากนาง ก็มิได้สูญสลายไปไหน สิ่งนี้มันไร้เหตุผลอย่างที่สุด การตายเปรียบได้กับเทียนไขที่ถูกดับ นอกจากใช้มนต์คาถาประเภทเรียกวิญญาณ ก็ไม่มีคาถาอื่นใดที่มีผลกับคนตาย นอกเสียจากว่านางยังไม่ตาย วันนี้เขาเดินทางผ่านแดนมนุษย์โดยบังเอิญ และจู่ๆก็สัมผัสได้ถึงสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง จึงเร่งรีบไปดู ณ ที่ตรงนั้นเขาเห็นเด็กทารกหญิง ซึ่งอยู่ในเครื่องห่อหุ้มจนดูคล้ายก้อนแป้ง นางกำลังคลานไปมาโดยมีบ่าวรับใช้จำนวนมากไล่ตาม โดยปกติแล้วการกลับชาติมาเกิดต้องใช้เวลาอย่างน้อยสุดก็พันปี หรืออย่างมากอาจถึงหมื่นปี ด้วยเหตุนี้ความคิดแรกที่ผุดขึ้นในใจก็คือ การกลับมาเกิดโดยการเข้าครอบครองวิญญาณ ทว่าผู้ที่จะกระทำการยึดครองวิญญาณได้ อย่างน้อยต้องเป็นผู้บำเพ็ญเพียรขั้นสมดุล ไม่ว่าลูกศิษย์เขาจะมีพรสวรรค์เพียงใด ก็คงมิอาจทะลวงสู่ขั้นสมดุล ด้วยระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน และหากมองจากนิสัยตรงไปตรงมา และความใสซื่อบริสุทธิ์ของนาง ไม่มีทางที่นางจะลงมือกับเด็กทารก เขาอำพรางร่างตนเอง และไร้คาถาเพื่อให้มนุษย์มองข้ามตัวตนของเขาและเด็กทารก จากนั้นตรวจสอบวิญญาณอันกว้างใหญ่ไพศาลของนางอย่างละเอียดถี่ถ้วน วิญญาณและร่างกายของเด็กทารกถูกเชื่อมโยงกันอย่างแน่นหนา และไม่มีร่องรอยการยึดครองวิญญาณ ดังนั้นเขาจึงพูดโพล่งออกไปว่าจะรับนางเป็นศิษย์ และเผลอตัวอุ้มเด็กทารกกลับมาด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ทว่าตอนนี้จะทำเช่นไร เขามองก้อนแป้งน้อยซึ่งเริ่มปีนป่ายร่างกายเขา ยิ่งไปกว่านั้นนางยังดึงมือเขายัดเข้าปากตัวเอง เขาพลันเข้าใจบางอย่าง หิวหรือจู้เหยาเงยหน้าและถลึงตาใส่เขา เธอต้องการกัดเขาเพื่อระบายโทสะ แต่เธอกลับลืมไปว่าตัวเองยังไม่มีฟัน และมือของซือฝูก็แข็งเกินไป มันทำให้เหงือกเธอระบมไปหมด นั่งอยู่ตรงนี้อย่างเชื่อฟัง ข้าจะเอาอาหารมาให้ พอพูดจบก็เดินออกไป ครู่ต่อมาซือฝูนำชามใส่ข้าวและจานผักน้อยใหญ่เข้ามา จู้เหยามองหน้าเขาด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก ตามหลักตรกวิทยาแล้ว เด็กกินข้าวได้ด้วยหรือ ชั่วขณะนั้นเธอรู้สึกปวดเหงือกยิ่งกว่าเดิม เจ้าไม่ชอบหรือ ซือฟูร้อนใจเล็กน้อยเมื่อเห็นนางเมินหน้าหนีข้าวและผัก ศิษย์คนนี้เหมือนจะเลี้ยงดูยากลำบากกว่าคนก่อนมากนัก จู้เหยาที่คอแข็งแล้วเริ่มไต่ลงจากเตียง แต่กลับถูกซือฝูหิ้วขึ้นมาอย่างไร้ปราณี อวิเหยียนชูร่างกลมป้อมของเธอขึ้น แล้วมองซ้ายขวาราวกับกำลังคิดว่าจะป้อนอาหารอะไรให้เธอดี ผลสุดท้ายเขาถอนหายใจยาว พลางอุ้มกระชับตัวเธอแน่น แล้วใช้กระบี่บินเหาะไปขุนเขาหลัก มันคงดีกว่าหากถามใครสักคนที่มีประสบการณ์ด้านเลี้ยงดูลูกศิษย์ ด้วยเหตุนี้จือโม่เจินเหรินผู้มีประสบการณ์ด้านเลี้ยงดูศิษย์ต้องตกตะลึงอีกคราที่เห็นอาจารย์ปู่บรรพบุรุษปรากฏกายอย่างกระทันหันในห้องตนเอง อาจารย์ปู่บรรพบุรุษท่านกลับมาแล้วหรือ นับแต่อาจารย์อาเล็กจากไป อาจารย์ปู่บรรพบุรุษก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตนเอง จากฮิคิโคโมริหมื่นปีแล้วออกไปผจญภัยด้านนอกเป็นอาจิน ทำไมเวลานี้ถึงได้กลับมาอย่างกระทันหัน และสิ่งที่ท่านกำลังอุ้มอยู่ อา อาจารย์ปู่บรรพบุรุษเด็กทารกคนนี้คือ หรือว่าจะเป็น ละครฉากใหญ่พลันผุดขึ้นภายในใจจือโม่ ลูกศิษย์อวิเยียนเอ่ยอย่างสงบนิ่ง ทำให้วาดภาพในใจจือโม่แตกกระจัดกระจาย จือโม่ตื่นตะลึงยิ่งกว่าเดิม อาจารย์ปู่บรรพบุรุษท่านรับศิษย์มาอีกคนหรือ หลังจากครุ่นคิดอย่างละเอียดรอบคอบครู่หนึ่งก็สามารถเข้าใจได้ เนื่องจากขุนเขาป่าหยกจำเป็นต้องมีผู้สืบทอด ทว่าเขาไม่คาดคิดว่าจะหาศิษย์ผู้ครองปราณธาตุสายฟ้าได้รวดเร็วขนาดนี้ เอ ช้าก่อนเด็กคนนี้ดูแล้วไม่น่าจะถึงหนึ่งขวบ ตามหลักแล้วย่อมไม่สามารถทดสอบปราณธาตุได้ อวีเหยียนไม่มีความตั้งใจจะอธิบายใดๆ เขายัดจู้เหยาใส่มือจือโม่แล้วกล่าวนางหิว อ้าจือโม่ตัวแข็งทื่อ เท้าของเขาอย่างรากลึกลงไปในพื้น นางหิวแล้วท่านมาหาข้าทำไม มิใช่ข้าสามารถป้อนน้ำนมให้นางได้เสียหน่อย อาจารย์ปู่บรรพบุรุษข้า จือโม่กำลังจะอธิบาย ทว่าอวีเหยียนส่งสายตาเย็นเยือกมาให้ ดวงตาเขาบ่งบอกอย่างชัดเจน หากเจ้าไม่จัดการนาง ข้าจะจัดการเจ้า จือโม่เจินเหรินตัวสั่นสถาน พลางกลืนคำพูดที่เหลือลงท้องอย่างเงียบกริบ เขาพิจารณาเด็กในมืออย่างละเอียด นางตัวกลมป้อม ผิวขาวกระจ่างแลดูละมุนละไม ใบหน้ากระจุมกระจิ๋มน่ารักน่าเอ็นดูยิ่ง แถมนางยังว่าง่ายเป็นพิเศษ นางไม่แม้แต่จะร้องไห้หรือเอะอะโวยวาย เพียงจ้องมองมาทางเขาด้วยดวงตากลมโตสุกใสแวววาว จือโม่บังเกิดความหลงไหลในบัดดล น่า น่ารักอะไรเยี่ยงนี้ นางช่างแตกต่างจากอาจารย์ปู่บรรพบุรุษอย่างสิ้นเชิง ข้าอยากขโมยตัวนางนัก แค่แค่อาจารย์ปู่บรรพบุรุษ เด็กคนนี้ยังเยาว์วัยจึงควรให้ดื่มน้ำนม ทว่าท่านสามารถให้นางทานอาหารจำพวกโจก แม้นเขานึกอยากพาตัวนางไปที่อื่น แต่ด้วยฐานะของอาจารย์ปู่บรรพบุรุษ ทำให้เขาต้องถอยกลับอย่างเงียบๆ จือโม่อุ้มเด็กแน่นด้วยมือเพียงข้างเดียว แล้วหยิบถุงสองถุงออกมาจากช่องเก็บของข้างตัว ศิษย์มีเมล็ดข้าวศักดิ์สิทธิ์สองถุง มันนิ่มกว่าเมล็ดข้าวทั่วไปจึงเหมาะ อวีเหยียนพยักหน้า และโดยไม่เกรงใจ เขาสะบัดมือเพื่อเก็บถุงข้าวทั้งสองลงในแหวนของตนเอง ก็ได้เขาชาชินเสียแล้วกับการถูกยึดทรัพย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ยามจือโม่กำลังครุ่นคิดวิธีหากำไรจากพวกมัน พลันหญิงสาวชุดแดงเดินเข้ามาจากทางประตูอย่างกระทันหัน ศิษย์พี่กลุ่มคนที่ท่านพูดถึงตอนนั้น บุคคลที่เดินเข้ามาคือเจ้าบรรพตแห่งขุนเขาโอสถ หงโฉเมื่อนางเห็นอวีเหยียนอยู่ในห้อง จึงชะงักชั่วครู่จากนั้นรีบก้มศีรษะ ศิษย์คำนับอาจารย์ปู่บรรพบุรุษ อวีเหยียนพยักหน้า เขาไม่มีความตั้งใจมองข้ามตัวนาง ขณะนั้นหงโฉสังเกตเห็นเด็กทารกในอ้อมแขนจือโม่ ดวงตานางเป็นประกายทันทีทันใด เด็กทารกจากที่ไหนหรือ น่ารักน่าเอ็นดูเสียจริง บางทีอาจเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับผู้หญิงที่มักรักเด็ก ก่อนจือโม่จะมีปฏิกิริยาตอบสนอง หงโฉก็คว้าตัวจู้เหยาไปจากมือ สีหน้าท่าทางของนางแลดูน่ารักอย่างไม่น่าเชื่อ ยามนางหยอกล้อหยิกแขนขา อันเล็กกระจิตริดของจู้เหยา จู้เหยาอดสะดุ้งตกใจไม่ได้ ในชาติก่อนหญิงผู้นี้ชังน้ำหน้าเธอ หรืออาจจงเกลียดจงชังจนตาย ทว่าคราวนี้นางกลับแสดงอากัปกิริยาเช่นนี้ ความแตกต่างมันมากเกินไป จนเธอมิอาจตอบสนอง จากบทบาทพี่สาวใหญ่ กลายเป็นลัทธิรักเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ มันดูไม่น่าไว้วางใจเกินไป ศิษย์พี่หรือเด็กคนนี้คือน้องสาวบุญธรรม แม้นเป็นการยากสำหรับผู้บำเพ็ญเพียรที่จะมีบุตร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้เสียทีเดียว นางไม่คาดคิดว่าระยะเวลาอันสั้นที่ตนไม่เจอพวกเขา ทว่าเขากลับมีลูกสาวเสียแล้ว ไม่ใช่อย่างแน่นอน จือโม่ปฏิเสธอย่างที่นึกไว้เลย มิได้มีเพียงเขาที่คิดอะไรทำนองนั้น ไม่ใช่หรือเมื่อหงโฉได้ยินเช่นนั้น ดวงตานางทอประกายตื่นเต้นดีใจ และมีความยินดียิ่งกว่าเดิม หากไม่ใช่ เช่นนั้นท่านยกเด็กคนนี้ให้ข้าได้หรือไม่ ข้าจะรับนางไว้เป็นศิษย์ จือโม่ยังไม่ทันกล่าวตอบ ทว่าอวิเหยียนที่อยู่ด้านข้างกลับแสดงสีหน้าเย็นยะเยือกอย่างเฉียบพลัน ระดับความเย็นภายในห้องลดฮวบอย่างกระทันหัน จะขาดก็แต่เกล็ดหิมะลอยละล่องเพียงอย่างเดียว สนับสนุนช่องโดยการสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้นะคะขอบคุณค่ะ